สวัสดีค่ะทักทายกันอีกแล้วนะคะวันนี้วันที่
11นะคะ11พฤศจิกายน2566นะคะพรุ่งนี้เรามีนัดอะไรกันนะคะ
เลือกตั้งนะคะเลือกตั้งกองทุนฟื้นฟูนะคะ เริ่มตั้งแต่เวลา 8 โมงถึง 15 นาฬิกานะคะกาเข้าคูหากาเบอร์เดียว
ที่เรารักนะคะ
ที่เรารักเราชอบปลูกฝังอะไรคะ
ปลูกฝังให้ทุกคนมีจิตสำนึกความเป็นเกษตรกรหรือไม่ก็ใช้สิทธิ์ตัวเองนะคะอย่านอนสิทธิ์รับหลับทับสิทธิ์นะคะไปใช้สิทธิ์ตัวเองหรือว่าไม่แน่ใจว่าฉันจะมีชื่อไหมอะไรไหมไปตรวจสอบที่บ้านผู้ใหญ่บ้านนะคะเพื่อจะใช้สิทธิ์ในเมื่อเรารู้แล้วว่าใครก็อย่าลืมดูรายชื่อให้เพื่อนด้วยนะคะให้พี่ให้ญาติพี่น้อง เชิญชวนกันไปเลือกตั้งกันนะคะ
เลือกตั้งเพื่ออะไรนะคะทำไมถึงไปเลือกตั้งเพื่อคัดเลือกขึ้นเป็นคณะกรรมการเหมือนกับว่าเป็นตัวแทน
เพื่อ ตัวแทน แก่ศาล
หรือเป็นปากเป็นเสียงให้ภาคประชาชนเกษตรของเรานะคะในภาคอีสานแมนบอกคะ
แมนจ้ะ อย่าลืมด้วยจ้ะไปกันเลือกตั้งกันด้วยจ้ะเด้
อย่าลืมนะคะ
อ พรุ่งนี้นะคะเรามีนัดกันค่ะ